ระบบการกรองตะกอนถือเป็นหน้าด่านแรกในกระบวนการกรองน้ำ เนื่องจาก ตะกอนเป็นสิ่งปนเปื้อนในน้ำที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ง่ายที่สุด อันได้แก่ เศษหิน ดิน ทราย เศษขยะ กิ่งไม้ ใบหญ้า รวมไปถึงตะกอนแขวนลอยอื่นๆ ตะกอนเป็นแหล่งรวมเชื้อโรค และยังเป็นสาเหตุหลักให้ไส้กรองอุดตันได้ง่ายที่สุด ประสิทธิภาพของการกรองขึ้นอยู่กับความละเอียดของไส้กรอง โดยมักระบุความละเอียดเป็นหน่วยไมครอน ความละเอียด 1 ไมครอน มีค่าเท่ากับ 1 ในล้านส่วนของความยาวเมตร หรือเล็กกว่ามิลลิเมตร 1,000 เท่า ไส้กรองตะกอนหรือ Sediment Filter มีหลากหลายชนิด เช่น ไส้กรองโพลีโพรพิลีนหรือไส้กรอง PP ไส้กรองจีบ ไส้กรองเชือก เป็นต้น ไส้กรองโพลีโพรพิลีนหรือไส้กรอง PP เป็นไส้กรองที่ผลิตจากเส้นใยของโพลีโพรพิลีน นำมาพันกันเป็นรูปทรงกระบอก ด้วยความหนาแน่นที่แตกต่างกันไปตามขนาดความละเอียดที่ต้องการ การกรองด้วยไส้กรอง PP จะเป็นการกรองแบบ Depth Filter คือกรองตะกอนตามความหนาหรือระดับความลึกของไส้กรอง ตะกอนจะถูกกรองเก็บไว้ทั้งบริเวณผิวและชั้นไส้กรอง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบผิวของไส้กรองด้านนอกให้มีความหลากหลาย เช่น ผิวขรุขระแบบเปลือกส้ม ผิวเป็นร่อง ผิวเป็นหลุมเล็กๆ เป็นต้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการกรอง ไส้กรองจีบ คือไส้กรองที่นำแผ่นกรองมาพับเป็นจีบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการกรอง แล้วพันเป็นรูปทรงกระบอก ไส้กรองจีบ จะใช้หลักการกรองที่ผิวหน้าแผ่นกรอง ทำให้ประสิทธิภาพการกรองมีความแม่นยำมากกว่าการกรองประเภทอื่นๆ ไส้กรองเชือก เป็นไส้กรองที่ผลิตโดยการนำเชือกมาพันรอบแกนให้มีรูปร่างเป็นทรงกระบอก ใช้ความหนาแน่นของการพันแตกต่างกันตามความละเอียดที่ต้องการ การกรองด้วยไส้กรองเชือกจะมีลักษณะคล้ายกับไส้กรอง PP แต่เหมาะกับการกรองที่ความละเอียดไม่สูงมากนัก ในระบบการกรองขนาดใหญ่ เช่น ระบบผลิตน้ำดื่ม การผลิตน้ำในระดับอุตสาหกรรม จะใช้ระบบการกรองที่ใช้สารกรอง และมีการล้างทำความสะอาดได้ แทนการใช้ไส้กรองที่ต้องทิ้งหากมีการอุดตัน สารกรองที่นิยมใช้สำหรับการกรองคือ สารกรองทราย สารกรองแอนทราไซต์ บรรจุในถังกรอง พร้อมมีวาล์วควบคุมการทำงาน จะเห็นได้ว่าไส้กรองตะกอนเป็นไส้กรองขั้นแรกที่รับภาระการกรองไว้หนักที่สุด ไส้กรองตะกอนจึงควรถูกตรวจสอบและเปลี่ยนบ่อยที่สุด เพราะจะส่งผลต่อภาพรวมของอัตราการไหลของเครื่องกรองหรือระบบกรองทั้งหมด